โดนครับโอ้ยขาด สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่หมายมหาชนนะครับ เพิ่งตื่นนอน หมายมหาชนนะครับ ก็เป็นฝายหนองกระดี่นะครับ ก็ ส่วนมากที่นี่เขาก็จะมาตกหลิวนะครับ เราก็จะมาลองตกดูบ้างนะครับ คือ ผมมาตอน ค่ำมาตกหลายรอบแล้วก็ได้ตัวแต่ว่าแสงมันไม่มีนะครับ ก็เลยมาเช้าๆนะครับ ผมก็ เดี๋ยวมาลองตกกันวันนี้จะได้ตัวไหมครับ ตรงนี้นะครับ บัวเขา โดนหนอนกินหมดแล้วนะครับ ก็ปลาก็เริ่มออกหากินนะครับ เราตกตรงนี้เลย เริ่มมีการ หมายเริ่มไม่พอนะครับ หมายเริ่มไม่พอป้าแกก็จะมาตกประจำของแกนะครับ นี่ ที่ประจำนะครับ ที่ประจำคนนี้ที่ประจำคนนู้นนะครับ ผมก็ไม่รู้ประจำที่ใครนะเขามาก่อนได้ก่อนนะ <laughs> โดนครับ
อะไรอ่ะเพี้ยนเหรอ
ปลานิลครับ
โอ้พอดี
ตัวแรกมาแล้ว ต่ออยู่นานครับไม่ไม่ยกดีกว่านะครับ กินไส้เดือนนะครับ ครับเราใส่สวิงเพื่อความปลอดภัยนะครับนี่ครับ ไซส์ประมาณ ฝ่ามือได้ ไซส์ประมาณนี้ ครับเดี๋ยวลองตามต่อดูครับ ตากระยายมาอีกหนึ่งแล้วครับโอ้หมายมหาชนนะครับมาแล้วสามนะครับ ให้เรามาคนแรกนะครับ
เอาไม่ได้เลย ปล่อยแม่เลยทิ้งเลย ไม่อยากอยู่ข้างบน
โดน เรียบร้อยครับ เออเป็น
ไม่ถึงไหน
โอ้ไซส์เดิมนะครับเป็นปลานิล ตัวที่สองครับ มาแล้วมาแล้วปลาเริ่มมา หมายนี้ปลากินไส้เดือนแน่ๆครับโดนแล้วเรียบร้อยสองตัว ชัวร์ๆ โดนครับ โอ้เป็นปลาซ่าปลาซ่า รีบเก็บปลาเพราะเดี๋ยวเหยื่อหายนะครับ โอ้เป็นปลานิลน้อยนะครับ เป็นปลานิลน้อย โดนครับ ปลานิลเหมือนเดิมนะครับ คันนี้มันเป็นคันกินนารีสำหรับนกปลาน้อยไวนะ หนึ่งจุดแปด นะครับ โดนครับ ทุนถอน ปลานิลไซส์ประมาณสามนิ้วนะครับ เบ็ดสามหลังกินอยู่หลังนี้หลังเดียวครับนี่มีคาราโกะ มีตกลอยนะแล้วก็ บาลานแตะ นะครับ โดนครับ โอ้โหชอบเข้าไปตรงนี้ ไอ้นั่นโดนไอ้นั่นก็โดนไอ้นั่นก็โดนไอ้นั่นก็โดน อืม ไว้ไว้นี่ก่อน อันนี้ไว้นี่ก่อนอันนี้ไว้นี่ก่อน เอาปลานิลก่อน โอเคเราเก็บปลานิลก่อนนะครับ แล้วก็ไปเก็บปลาสลัดด้านบน โยนขึ้นมาก่อนนะ อันนี้ โอเคครับ ไม่มีที่คีบไม่มีที่จับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปเอาผ้ามาจับ ตรงนี้มันคมเนี่ยเนี่ย ตรงนี้มันคม นะครับ เอาผ้ามาจับดีกว่า โดนครับ ปลานิล ไซส์ไม่ได้ใหญ่มาก โดนครับ โอ้ฝูงปลานิลน้อยเข้า ยังไม่เจอไซส์ที่ต้องถอนกำลังแล้ว โดนครับโอ้ยขาด ขาด ขาดเลยอ่ะ นี่อ่ะดูดิ บอกว่ายังไม่เจอไซส์ต้องถอนกำลังดู กัดขาดซะเลยนะครับเรียบร้อยครับ พอแล้วนะพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมาใหม่ โอเคครับ ครับก็จบกันไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ แดดร้อนแล้วนะครับแดดร้อนแล้วเรามันโรคกลัวแดดนะครับ ก็ได้มันนะครับวันนี้ มาเช้านะครับ และที่ตกมาก็ จะเป็นปลานิลซะส่วนมากก็ได้ปลาสลาดสองตัวนะครับจากคันใหญ่เนาะ ขออนุญาตลื้อ ประมาณนี้ นะครับ ปลาสลาดไซส์ใหญ่นะครับปลานิลไซส์กลางๆนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ